สวัสดีครับ ผมกันเรสซิ่งนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ มาพูดคุยเกี่ยวกับรถ Suzuki Ertiga นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะคลิปก่อนหน้าออกเสียงผิดนะครับ ออกเสียงว่า Ertiga <laughs> ก็เป็นรถ ทดสอบเมื่อวานนี้นะครับ ไปทดสอบขับเที่ยวเลยนะ ขับเที่ยวนะครับ ขับถ่ายรูปเลยก็มีรูปสวยๆหลายๆมุมนะครับ แล้วก็ลองเที่ยวแบบเที่ยวจริงๆอ่ะว่ามันเหมาะไหมกับการที่จะเป็นรถแบบไปกันหลายๆคนนะครับ เมื่อวานนี้ไปกันอยู่ประมาณ 4 ท่านนะครับ เป็นผู้ใหญ่หมดเลยนะครับ แล้วก็ไปถ่ายรูปมุมต่างๆนะครับ มุมต่างๆ การใช้สอยคือขี่แบบอยากขี่ไปไหนก็ขี่นะครับ อยากจอดตรงไหนก็จอดนะฮะ ใช้เหมือนการเราไปท่องเที่ยวจริงๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่ลงตัวเลยนะ ถ้าเกิดว่าเรา เรียกว่าจะไปกันหลายๆท่านอย่างเงี้ยน่าจะเหมาะสำหรับท่านที่ครอบครัวหลายๆคนนะครับเป็นครอบครัวใหญ่ 4 คน 5 คนขึ้นไปอะไรประมาณเนี้ย แต่ถ้าไปไม่กี่คนเนาะ พูดถึงคน 2 คนเงี้ยมันก็โอเคนะ ก็โอเคอยู่นะครับ ก็คือไปแล้วก็ข้างหลังมันเปิดแล้วมันนั่งเล่นนั่งอะไรได้นะครับ ลองระบบการขึ้นเขานะครับ ขึ้นเขาลงเขาลองวิ่งเร็วๆดูนะฮะ อย่างอันนี้เราวิ่งช้านะฮะ แต่จริงๆไอตอนวิ่งเร็วนะมันก็จะมีระบบป้องกันลื่นไถลนะครับ สมมุติว่าเราเรียกว่าอยากจะดิฟรถอ่ะนะ รถอันนี้ก็จะต้องปลดโหมดมันก่อนนะครับ มันถึงจะดิฟได้ แต่ถ้าเกิดเป็นโหมดปกติของเขานะ เขาจะไม่ให้ล้อดิฟเลย จะให้มันวิ่งไปเท่ากัน4ล้อเลยนะครับ มาสรุปตัว รุ่นของมันนะครับ รุ่นของ Ertiga นะครับ Suzuki Ertiga เนี่ยออกมาอยู่ 2 รุ่นนะครับ ก็คือเป็นรุ่นที่เป็นรุ่นท็อปกับตัวรองท็อปนะครับ รุ่นท็อปกับตัวรองท็อปเนี่ยมีความแตกต่างกันบ้างบางจุดนะครับ เรื่องของออปชันนะครับ แต่ก็แตกต่างกันไม่เยอะนะครับ แตกต่างกันไม่เยอะ หลักๆเลยก็ดูง่ายๆนะครับ ถ้าเกิดตัวท็อปเนี่ยก็มีไฟตัดหมอกนะครับ ตัวรองท็อปก็ไม่มีไฟตัดหมอกนะฮะแต่หลังอย่างอื่นๆคล้ายกันนะครับ คล้ายกัน ก็มาไล่คร่าวๆข้างภายนอกกันเนาะ ตัวท็อปกับตัวรองท็อปแตกต่างกันตรง ไฟตัดหมอกแล้วนะครับ แล้วก็มี ตรง เรียกว่าไงไอ้ตรงกระจกมองหลังนะครับ กระจกมองข้างนะครับ ก็จะ มีไฟนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวรองท็อปก็จะมาอยู่ตรงแก้มนะครับ จะมาอยู่ตรงแก้มรถ นะ ภายนอกนี่จริงๆเขาให้มาพอๆกันเลยนะครับ ตัวท็อปกับตัวรองท็อปเนี่ยต่างกันอยู่แค่นี้นะฮะ ต่างกันอยู่แค่ว่าตัว ไฟมุมกระจกเท่านั้นนะครับ ไฟมุมกระจกก็จะดูหรูหราขึ้นนะครับ ส่วนล้อมงล้อแม็กอะไรพวกนี้ใส่มาให้หมดนะครับรุ่นรองท็อปกับตัวท็อป แทบจะเหมือนกันนะครับแทบจะเหมือนกันเลย ถ้าเปรียบเทียบภายนอกนะครับ ส่วนตัวภายในเนี่ยตัวท็อปก็จะมีหลักๆพวงมาลัย multifunction นะครับ ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ พวงมาลัย multifunction คือปรับตรงพวงมาลัยได้เลยนะครับ แล้วก็กุญแจเป็น smart กุญแจนะครับ ก็คือเป็นกุญแจที่ไม่ต้องเสียบนะเป็นปุ่มกดเอา แล้วก็มีไอตัว ปรับเบาะขึ้นลงนะครับขึ้นลงหมายความว่ายกความสูงและลดระดับได้นะครับแต่ตัวรองท็อปก็จะไม่มีของพวกนี้ แต่อื่นๆมีเหมือนกันหมดนะครับแตกต่างกันอยู่ไม่กี่บาทนะพูดถึงแตกต่างกันอยู่ไม่กี่บาทแต่ว่าได้เนี่ยกี่รายการแล้วที่ได้ไล่5-6รายการแล้วนะครับก็ถือว่าต่างกันประมาณนี้นะครับเล็กๆน้อยๆภายในของ Ertiga นะครับผมว่ามันลงตัวดีนะสำหรับการที่เป็นรถ7ที่นั่งนะครับกับราคาประมาณ 600,000 กว่าบาทนะครับ 600,000 กว่าบาทก็นั่งสบายนะครับนั่งสบายตัว ปรับต่างๆก็โอเคนะครับ ตัวบลูทูธนะทดสอบบลูทูธเมื่อวานก็คือเราลิงก์กับโทรศัพท์เลยเปิดบลูทูธจากโทรศัพท์เข้าไปในเครื่อง ของรถได้เลยนะครับเปิดเสียงเพิ่มเสียงนะปรับที่โทรศัพท์ก็ได้นะหรือว่าจะปรับที่พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันก็ได้นะครับ แล้วก็รับโทรศัพท์เป็น hands-free นะครับเป็น hands-free ได้เลยก็คือเราไม่ต้องมายกสูงโทรศัพท์พูดนั่นนะฮะแต่ก็พูด รับที่พวงมาลัยเลยนะครับแต่ก็อาจจะได้ยินกันหมดทุกคนนะเพราะมันออกทุกลำโพงนะครับก็จะได้ยินเสียงทั่วรถนะครับ ที่นั่งนะครับที่นั่งทางด้านท้ายมันพับลงมาได้นะครับประทับใจมากเลยนะเพราะว่าเวลาจะจัดปาร์ตี้หรืออะไรพวกนี้เรานั่งทางด้านท้ายได้เลยนะครับ พับมาแล้วก็ ใช้พื้นที่ใช้สอยทางด้านหลังได้สมมุติว่าท่านไปกันอยู่7คนเวลานั่งก็นั่งกัน7คนเลยนะครับ แต่เวลาลงจากรถอย่างเงี้ยอยากกันนั่งกินข้าวพับเบาะเลยนะครับ เนี่ยนั่งเข้าไปนั่งกินข้าวนั่งเล่นนั่งอะไรได้เลยสบายๆนะครับ เมื่อวานก็ไปถ่ายรูปได้สวยๆหลายมุมนะครับลองเทสหลายมุมว่ารถมันสวยไหมมันโดดเด่นไหมอันนี้ก็ไปจอดในฝูงชนก็ถือว่าเด่นเลยนะเพราะรถมันสวยป้ายแดงด้วยนะครับ นี่ไปจอดตรง ริมอ่างนะครับอ่างก็ได้มุมสวยๆนะครับได้มุมสวยๆอันนี้ซูมเข้าไปดูนะครับจากด้านนอกเข้าไปด้านในนะครับดูว่านั่งกันได้ไหมอันนี้ก็นั่งเล่นกันท้ายรถนะครับนั่งเล่นท้ายรถ ก็ถือว่ากว้างนะฮะถือว่ามันก็ใช้ชีวิตเรียกว่าไงปิกนิกอะไรพวกนี้ใช้ชีวิตในการท่องเที่ยวเนี่ยถ้าเราจะไปทริปท่องเที่ยวจะไปทริปอะไรพวกนี้ผมว่าลงตัวนะครับน่าจะเหมาะข้าวของเครื่องใช้เนี่ยใส่ไปได้เต็มที่เลยนะครับอัดคนเนี่ยถ้าว่ามีสัก 4-5 คนเนี่ยแล้วเอาข้าวของไปด้วยรถอย่างเงี้ยเหมาะนะครับ แล้วก็ลองขับพวกทางที่เป็นทางลุยหน่อยนะฮะแต่ว่าต้องแจ้งก่อนนะรถไอ้อย่างเงี้ยมันจะลุยเหมือนรถกระบะนะไม่ได้นะครับก็คือจะ ขับยกล้อเลยอย่างเงี้ยก็จะลำบากหน่อยนะฮะ แต่ว่าถ้าลุยแบบเนี่ยระดับผมลองขับนะฮะลองทดสอบด้วยทางลงที่มันสูงหน่อยทางลงทางขึ้นอ่ะที่มันสูงระดับแบบเหมือนรถเก๋งมันไม่น่าจะไปได้นะอย่างนี้ก็จะแคงเยอะหน่อย ก็ถือว่าไปได้นะครับรถเนี่ยตัวรถเราไม่ค่อยสูงนะครับแต่ว่าระยะในการที่มันจะ ลงทางอย่างเงี้ยมันก็พอไปได้อยู่นะครับมันก็พอไปได้อยู่แต่ว่า ถ้า ถ้าทางขึ้นนะฮะทางขึ้นเนี่ยแจ้งว่าน่าจะมีระบบเขามีระบบไอ้ตัวนี้ให้นะระบบไอ้ตัวเรียกว่าไง เวลาเราขี่ขึ้นไปเนี่ยแล้วเรา ปล่อยเท้าจากตรงคันเร่งอ่ะปกติรถมันก็จะถอยหลังนะครับแต่ไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นระบบล็อกพิเศษนะครับก็จะล็อกไว้ให้เพื่อความปลอดภัยเนาะช่วงล่างเด่นๆก็จะมีประมาณเนี้ยเวลาขึ้นไปแล้วก็ไม่ถอยหลังนะครับแล้วก็รอเหยียบขึ้นไปเลยนะครับประมาณ3วิ แล้วก็มีระบบการลื่นไถลนะครับ คือรถระดับ600,000แล้วมีระบบความปลอดภัยประมาณเนี้ยผมว่าโอเคอยู่นะเบรก ABS Airbag พวกนี้ได้ครบเลยนะครับได้ครบเลยเครื่องก็เป็นเครื่อง 1,500 ด้วยนะครับ 1,500 ด้วยเป็น7ที่นั่งอีกต่างหากนะครับ ผมว่าก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับเพื่อนๆสมาชิกที่กำลังหารถอยู่นะครับในช่วงนี้เทศกาลสงกรานต์อะไรพวกนี้นะครับอยากพาญาติพี่น้องพาเพื่อนไปเที่ยวนะครับรถแคป4ประตูมันต้องได้นั่งข้างหลังนะต้องได้นั่งข้างหลังแต่ไอ้พวกนี้เนี่ยฮะรถ Ertiga นะครับ Ertiga ก็ไปกันได้หมดนะครับ7คนนะมีเด็กๆก็เอาไปด้วยให้ได้สัก8คนนะครับ ส่วนข้าวของนะฮะข้าวของ ผมว่านะข้าวของมันต้องได้เสริมเล็กน้อยนะครับเพราะว่าเก็บของเนี่ยมันก็เก็บได้เท่าที่มันเก็บได้อะเก็บได้เหมือนรถตู้นะครับ ก็เป็นตู้เสื้อ กระเป๋าเสื้อผ้าอะไรพวกเนี้ยแต่ถ้าเกิดอยากจะเก็บเยอะๆก็ต้องใส่เนี่ยฮะไอตัวหลังคาไปด้วยนะครับใส่ไอตัวที่เก็บของหลังคาถ้าใส่อย่างนั้นเสร็จปั๊บนะโหไปถึงไหนถึงกันเลยนะครับ ก็เป็นรถที่เกือบจะเพียบพร้อมแล้วล่ะนะครับเกือบจะเพียบพร้อมแล้วล่ะเอาไปใส่นู่นใส่นี่เพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับของแต่งมีขายทั่วไปครับเพิ่มเงินไม่เท่าไหร่ 2,000 3,000 นะครับหรืออาจจะเอาลงทุนกับ10,000ไปเลยนะใส่ของแต่งไปเลยไอ้ตัวไหนมันน่าจะเงาก็ใส่โครเมียมไปเลยนะครับ ใส่แหลกหลังคาใส่อะไรไปด้วยนะครับเพื่อความ สะดวกนะฮะในความครบครันในการใช้งานนะครับ ลองขับก็นิ่งนะลองขับก็นิ่งดูดีนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสมาชิกลองไปขับที่โชว์รูมอะ ฮะเครื่อง 1,500 เนี่ยคือมันไม่กินน้ำมันมากนะครับมันไม่กินน้ำมันมากแล้วก็การขับเนี่ยมันไม่แผ่วไม่แผ่วหมายความว่าสมมุติเราอยู่ในความเร็วไม่ค่อยเยอะแล้วอยากจะแซงนะฮะอยากจะแซงแบบแซงให้ขาดเลยอะในถนน2เลนแซงได้สบายนะครับแซงไปได้สบายเครื่องไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่นะครับเทคโนโลยีก็ถือว่าใหม่อยู่ นะ ก็คุ้มราคานะครับคุ้มราคาถ้าเปรียบเทียบกับตัวราคาเอาราคาเป็นตัวตั้งนะครับราคาเป็นตัวตั้งเนี่ย7ที่นั่ง 600,000 นะครับ ต้อง6ที่นั่ง7ที่นั่ง 600,000 นะครับ ถือว่าคุ้มนะครับ เพราะว่า7ที่นั่งในตลาดที่เราเห็นกันเนาะมันก็ต้องนู่นแหละครับ 800,000 กว่าแต่โอเคว่าวัสดุหลายๆตัวนะครับก็อาจจะ เรียกว่าปรับลงมาให้เข้ากับราคานะครับแต่ไม่ใช่ว่าถึงไม่ใช่ว่าขี้เหร่นะครับไม่ใช่เอาของไม่ดีมาใส่ให้นะครับแต่คือไม่ได้เอาของหรูมากนะครับหรูเกินจำเป็นอ่ะบางทีผมมองนะหรูเกินความจำเป็น แล้วก็ราคามันก็จะเกินไปอย่างสมมุติไอ้ตัวเนี้ยเบาะมันก็เป็นเบาะผ้านะครับเบาะผ้าแต่ปกติรุ่นที่มันเป็นเบาะผ้าแล้วอยากจะใส่เป็นเบาะหนังอ่ะเนี่ยเราต้องเพิ่มเงินอีก 20,000 กว่าบาทอะไรประมาณเนี้ยไอ้ตัวนี้เขาก็จะปรับลดมาว่าเป็นตัวท็อปกับตัวรองท็อปเนี่ยเอาเบาะผ้าด้วยกันทั้งคู่เลยอะไรประมาณนี้นะครับราคาก็เลยจับต้องได้นะฮะราคาเลยจับต้องได้ แอร์ก็เป็นแอร์ปรับธรรมดาประมาณนี้นะแอร์ก็แอร์ปรับธรรมดาไม่ต้องเป็นออโต้นะฮะเพื่อลดต้นทุนประมาณนั้นนะ แต่พูดถึงแอร์ออโต้กับแอร์ธรรมดาผมว่าเพื่อนๆสมาชิกไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องนี้นะครับ มีอะไรอีกเกียร์พวกเกียร์ก็เห็นเพื่อนๆสมาชิกนะครับคอมเมนต์เข้ามาว่าเกียร์ไม่เป็น CVT นะครับอันนี้ทางกันเรสซิ่งก็อยากจะแนะนำเนาะเกียร์ CVT เนี่ยแล้วเป็นรถที่มันต้องมีโอกาสจะขนบรรทุกคนเยอะๆนะครับก็ให้เป็นเกียร์ออโต้ธรรมดาดีกว่านะครับจะได้ดูแลง่ายนะครับแต่ว่าเกียร์ CVT มันก็โอเคมันน่าจะเทคโนโลยีดีกว่านะฮะก็เอาไว้เป็นรถ พวก city car พวกรถที่เป็นไม่กี่คนนะฮะขับคน2คนอะไรประมาณนั้นน่าจะเหมาะกว่านะครับ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกอย่างสูงนะครับเดี๋ยวจะเอารูปสวยๆมาอัพลงดูบ่อยๆนะครับขอบคุณอย่างสูงครับสวัสดีครับ